เดี๋ยวอาไปดันนี่ต่อเลย
พอละพอละ ไม่ดีดาละพอพอ เพียสอง
เท่าไหร่ละครับอา
ก็สองร้อยครับพี่
สวย
เจ๊พี่ฝากเอานี่ให้โจเซฟหน่อยได้ไหม
เลขหกสามหนึ่งครับพี่
คือผมตีครบสองร้อยครับพี่มันไม่ได้
ได้เหรียญไหม
ไม่ไม่ได้เลยครับพี่
เเลขอะไร
ดวงดวงซวยจัดเลยครับ
เลขหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
เหรียญเหรียญเหรียญมันเอาไปทำอะไรครับพี่
ตอนขึ้นไม้อะมันต้องใช้แล้วจะติดตอนไหนเนี่ย จริงๆมันต้องติดนะสองร้อยกล่องเองตีกี่ ทีละสองปะ
ใช่ครับเพียสองครับ
โหยังไม่ติดอีก
ไม่ติดเลยครับพี่มันติดยากจังเลยครับ
ซวยจริงนะแบบนี้มันก็จะขึ้นไม้ไม่ได้
คือพี่โตเกียวอาร์อาร์มันจะขึ้นมีดไม้ใช่ไหมก็เหลือยังกล่องมีดอยู่ใช่ไหมอีกร้อยสองร้อยใช่ไหม
กล่องมีกล่องมันต้องซื้ออะแต่ตอนเนี้ยยังว่ะ พี่เตรียมไว้ให้แค่สองร้อยคิดว่าจะติดอยู่แล้ว ไม่ติดว่ะไม่เคยมีใครไม่ติดนะสองร้อยทีอะ
อ่ะเธอไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวก็ติด
เว้ย เนี่ย ดวงไม่เคยมีกับเขาเลยเนี่ย
ดับอีกทีกี่โมงครับพี่
เที่ยงคืนครึ่งเนี่ยเหรอครับ
ครับไออาร์ไปเล่น airdrop นู้นก่อนไหมแล้วค่อยมานี่ไหมหรือไง
ไม่มีอาวุธครับพี่
น้องมันตีนี่ไม่ติด
พี่อีกไหมพี่มีของอีกไหม
ต้องพรุ่งนี้พี่ต้องหากล่องตีไอ้ตั้มมันไม่เข้ามาเว้ย
ถามพี่คิมก่อน ขาดอะไรครับ
คิมไม่มีหรอก ขาด อี เอส พี กับกล่องตีพี่ก็คิดว่าจะติดแล้ว
พี่คิมครับ พี่คิมครับน้องน้องน้องขาดของครับพี่ขอกล่องตีของอะไรหน่อยครับพี่
เว้ย
ขาดอะไรอ่ะ
ไม่มีเหรียญทองครับพี่
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหมครับพี่
ต้องให้เวลาพี่หามันหาไม่ได้
อ๋อโอเคครับ โอเคครับโอเคครับพี่คิม ขาดกล่องตีอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่ครับพี่ขายของตีมครับ
เฮ้ย นี่ไปไหนอะไอ รอแป๊บนึงนะ
โอ้ยเบื่อ มี Starfail สี่เหรียญทำไงดีวะ Star Coin ตีติดอีกแล้วเดี๋ยวไปตีเป็น Starfail เป็นยี่สิบเหรียญ
อาเต้ทำอะไรนะน้อง
อืม ทำไมติดทีอย่างเลยวะตอนนี้ได้มา เอ้ยกดผิดเว้ยลืมไปไม่มีอาวุธปล้นไม่ได้
<laughs>
โจโจขาดอะไรบ้างน้อง
ไม่ขาดชีวิตเนี้ยผมมีผมตีแต่
เหนื่อยจังเลยฮะ
Star Coin ติด
สวย
เออมี Star Coin แล้วก็ดีละแล้วก็
จริงเนี่ยผมตีได้อีกสองเหรียญเนี่ยโอ้
เหลือ
จะด่าแล้วด่าแล้วครับน้องพี่เล่นเอามันแล้วเฟรมยุคนี้พี่เล่นเอามันอย่างเดียวแล้วน้อง
เดี๋ยวตีเป็น Starfail เว้ย
ไม่มีใครเขาแคร์คำพูดเองหรอกไอ้น้องชาย
มันให้กันไม่ได้ด้วยดิ
เออมันให้ไม่ได้เว้ยไม่งั้นจะให้แล้วโอ้ดวงแย่จังวะ
งอมนะ
ผลลัพธ์ไม่มีใครขายเลยเหรอพี่ไม่มีใครขายเหรอผลลัพธ์
แต่ตอนเนี้ยกูตีไม่ติดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวต้องไปเล่น airdrop กัน
คุยจะร้องไห้ว่ะคุย
โอ้ยมี Starfail ร้อยยี่ห้าแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยทำไมบันดวงมันซวยอะไรขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้อีก Star Coin อ่ะเบื่อว่ะตีง่ายเกิน
ก็ดีดวงดีจังกันน้อง
ตีติดไป สี่เหรียญแล้วพี่ คนข้างๆผมยังตีไม่ติดสักเหรียญเลย
ถ้าสี่เหรียญนะไม่ไม่ต้องตีหมดก็ได้นะอาเธอ เอ้ยโจเซฟ
อะอะ เอาเอา
ก็คือถ้ามัน
อ๋ออาเธอร์ยังตีไม่ติดครับอย่าเพิ่งพูดถึงเขาเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราตีติดอ่ะมันไปแลกเป็นไอ้นี่ได้เป็นสิบเหรียญ
นั่นแหละครับนั่นแหละผมแลกมาแล้วครับผมแลกมาแล้ว
อ๋อแล้วกล่องตีจะเหลือปะอย่างงี้
เดี๋ยว น่าจะเหลือครับเดี๋ยวให้พี่อาเธอร์สานต่อก็ได้ครับพอดีเขาดวงไม่ค่อยดี
อืม
อดทนหน่อยนะพี่อาเธอร์แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาโตแล้วพี่
พี่เจมีกล่องเหลือไหมครับ มีกล่องเหลือไหมครับพี่
เหี้ยเหรอไม่มีเลยครับในตู้ให้เทรดไปหมดแล้วตอนพี่ออกแก๊งอะ
คือผมตีไปสองร้อยกล่องไม่ติดเลยสักอันนะพี่
อ๋อไม่เป็นไรนะผมตีไปสี่ติดไปสี่อะเดี๋ยวรอต่อผมก็ได้
ใช่เหรอ ไปดูก่อน
เดี๋ยวรอต่อนะมามามา
<laughs> เฮ้ยไอผมเห็นอยู่นะอันเนี้ย เนี่ย มันใช้อันเนี้ย เนี่ยสิบเหรียญเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมนี่ อ๋อโอเคครับ ดูผิดเองอะ เออมาได้ไอ้เหี้ยตีไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ยโดนคำพูดลุมเล้าจัดเลยไอ้เหี้ย เหนื่อยจัดเลย เฮ้ยมึงยืนทำอะไรเนี่ยพี่มึงไปดิราม
ว่าไง
ควรยืนเป็นศพเลยเฮีย อะไรของมึงเนี่ยไอ้เฮียฮะ
น้องไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวมันก็ติด
โอ้
ฮะ
มึงตีสองรวดเลยเหรอ
ประเทศนี้ Star Coin หาง่ายอย่างวะ
โจไอโจตีสองเหลือเปลี่ยนสามบ้างป่ะหรือสองรวด
สองอย่างเดียวเลยผมติดไปสี่ผมติดไปสี่อันแล้วอะไอ Star Coin อะ
เอ็กพีพอป่ะน้องเลขอะไรนะโจ
พอพอพอชิวๆเลย
อ่ะให้เธอเอาเธอเลขอะไรครับเอาเธอ
หนึ่งศูนย์เก้าสามครับ
มันไหวเหี้ยเอ้ยโคตรมันอ่ะ
โอ้ยเชี่ยกูตี
เอาเลย
Star Coin ติดอีกแล้ว
อ๋อ
เจ้า
เอาดีเนาะ
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะจะครบแล้วเดี๋ยวเหลือกล่องให้ซอสให้ซดต่อนะแป๊บนึงนะ รอซดกล่องต่อเลยนะ โอ้ยมีร้อยเก้าสิบเหรียญแล้วแป๊บนึงนะ อดทนหน่อย โอ้โหกูตีติดอีกแล้ว
เอาดีกี่เหรียญแล้วเนี่ยโจ
โอ้โหผมตีติดไปประมาณเกือบสิบเหรียญนะพี่ Star Coin ครบละ <laughs> เลขอะไรเลขอะไร แป๊บนึง
ขาดเท่าไหร่อ่ะเธอขาดหมดเลยเหรอ
เฮียตาคอยสิบเหรียญเลยวะ
ขาดหมดเลยครับพี่
เลขเลขเลขอะ
เลขหนึ่งศูนย์เก้าสามครับ
อืม
<laughs> โคตรจะลอง
ดูดิดูดิเหลือยังเยอะอะดูดิ
จะลอง
เหลือยังเยอะเจ็ดสิบกล่องอะคุณ
อ่ะ E X P ด้วยนะ E X P ด้วยนะ
เจ็ดสิบกล่องติดบ้างเหรอวะ
ขาดตังค์ครับพี่
เหล็กสองร้อย
ขาด
อีพีร้อยหนึ่ง
ขาดขาดตังค์ครับพี่
เรียกอะไรครับน้องชาย
เลข
เดี๋ยวกดตังค์ให้มันต้องใช้ตังค์สดป่ะหรือไง
หนึ่งศูนย์ ตังค์สดพี่
มาเลยเอาตังค์ให้
เดี๋ยวพี่เกิดพี่เดี๋ยวพี่กดให้พี่มีสามแสน
รามตู้อยู่ไหนวะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขึ้นไม้ด้วยตัวเองเลยดีกว่าเพราะว่ามีของเยอะ
ฮัลโหลครับมีกี่เม็ด
เอ้ยพลาดไปเชื่อไม่มีไวเบว่ะ
เครื่องอะไรครับเธอ
เลขหนึ่งศูนย์เก้าสามครับพี่
เรียกอะไรน้องชาย
เอาไปสามแสนนะติดบ้างเหรอวะ
หนึ่งศูนย์เก้าสามครับพี่หนึ่งศูนย์เก้าสามครับ
เออไม่มีตังค์เหรอเอาป่าว่ามีร้านหนึ่งเอาไหมเดี๋ยวกดมาให้
หนึ่งศูนย์เก้าสาม
เอาไหมเอาไหมมีตังค์ไหม
อ่ะ
เออ
พอแล้วน้องหกแสน
มีมีหกแสนครับ
อ๋อ
ขาด เอ็กซ์ พี ครับ
พี่อ่ะต้องโจอ่ะให้โจไปหมดแล้วครับ อ๋อโจโจไอพี่
มีมี เอ็กซ์พีไหมครับ
อ่าให้ก็ได้
ให้อาร์ตหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึง
ส่ง
เชี่ยเหนื่อยจัดเลยวะเฮีย
เลข
หนึ่งศูนย์เก้าสามครับ ขอบคุณครับ
อ่า เฮ้ยขึ้นมาได้แล้วว่าพี่รามขาดแค่ไวเบไว้เดี๋ยวรอไวเบ
เออเออ
ชิว สองร้อยเจ็ดสิบกล่องเลยวะเนี่ยคนเดียวเลยเหรอ
โอ้
ฮะ ร้อยสามสิบกล่องแม่งครบเลยแต่คนเดียวจะสองร้อยเจ็ดสิบกล่องถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าพูดไงละ ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็เอามาเสิร์ฟอีกอะ
โห
อยู่เป็นพวกแบบว่า ราชาไปใช่ปะ
ถ้าสองไม่ติดเปลี่ยนสามบ้างก็ได้เถอะเนาะ
เออติดแล้ว yes
เออสวย
yes yes
ตีไม้อยู่ใช่ไหม
อ๋อติดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
เกือบเกือบครบปะเจ็ดสิบกล่องติดแล้วใช่ปะ
สัตว์ อะฮะ
เมื่อกี้ใช้ไปเกือบเจ็ดสิบกล่องเลยปะ
เหลือเหลือสี่เหลือสี่สิบสี่กล่อง
ใช่ปะใช่ปะ อ๋อโอ้ยสองร้อยกว่าเลยนี่ได้เล่นอยู่นะ แต่ไปคืนเขาด้วย
ตีไม้ดิน้องรออะไรน้องชาย
ขาดของครับพี่
จัดไม้ดิขาดอะไรอ่ะ
ขาด steel wood vibranium vibranium มีสิบครับพี่
อันนึง
เออเดี๋ยวรอเขารอเขาเล่นดรอปอยู่แล้วเดี๋ยวเขามา
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เอาจากบ้าน
พี่อาเธอร์พี่พี่ขาดเลยนะพี่อาเธอร์
ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินผมรับไปก่อนก็ได้ครับพี่รอเขาดีกว่างั้นผมรอก่อน
ครับ ครับผม ได้ได้ครับ เอ่อ
ตาทำอะไรเพื่อนน้าแม่งจิตปั่นจัดเลย
ผมมีทุกอย่างอะยกเว้นไวเบไวเบที่นี่เม็ดเท่าไหร่
ผมผมมีอยู่สิบเมตรอะ
ผมเม็ดละสองแสนคุยเหอะไม่ซื้อละ
คุณไม่ได้เดี๋ยวคุณตามมานี่ พี่ติดแล้วเว้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย อุ้ย
เป็นหนึ่งนะโทรหาก่อน
<laughs> ได้ ขอบคุณพี่มุสฟาเราเย็นห้าสิบห้าสิบบาทนะพี่ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งโทรเพื่อนเขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่เขาเล่นอยู่
ใช่เหรอมึงรู้ได้ไง
ได้เขามาดูทางขวาดิเหลือสามลูกอ่ะยังไม่เสร็จ ไอ้ดับบ้านไอ้ดับบ้าน
ฮัลโหลครับพี่
ไวเบสิบ diamond หนึ่งร้อยแล้วก็เหล็กสองร้อย
เอ้า
ครบละขายแค่นี้เอง
ได้เหรอเนี่ย
ตามเมีย มอน
คือตอนนี้ผมมีไบเบแล้วครับพี่เจษ
ขาดอะไรครับขาด
ผมขาด steel ingot wooden แล้วก็ diamond
อ๋อไม้อ๋อเลขเลขเลขอ่าไม้
บูด คอไม้
ครับ
steel ingot ใช่ปะ
หนึ่งศูนย์เก้าสามครับ
มาดูนะ steel
มันขาด อี เอ็กซ์ พี พันอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
ไอพีมีครับพี่
โอ้ยโอเคมันขึ้นได้เลยนะ
โอ้โหเมื่อก่อนของผมบึ้มเลยอะ
มันไม่เป็นไรอะไม้ผมให้พี่อาเธอร์แล้วผมให้ละ
ขาดเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่อาร์ตเดี๋ยวรับซื้อก็ได้ครับ
เออ
สองร้อย
ขาดหนึ่งร้อยครับ
อ่ะฮัลโหลครับน้องชายมีเหล็ก
เหล็กขาดด้วยเหรอเอาไหมเอาไหมเหล็กเหล็กเอาไหมเอาไหมเอาอีกไหม
อ่ะเอาครับผมเอาครับ
เดี๋ยวพี่หาซื้อให้เนาะ
เฮ้ยถึงทีกูบ้างนะไอสัตว์
ฮัลโหลครับ
นึกถึงทีกูบ้างนะมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่มีเหมือนกันวะ
อาเธอร์มาเอาอาเธอร์เลขอะไร ซื้อให้แล้วเนาะ
ไอสัตว์ มึงกวนตีนกูไปแล้วนะไอ้เหี้ย มึงเริ่มมากวนตีนกูเยอะไปแล้วนะไอ้สัตว์
นี่ครับมานี่นะครับหนึ่งศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
หนึ่งศูนย์เก้าสามร้อยแท่งนะครับ กระเป๋าราคาอะไรยังไงบอกเลย เลขอะไรครับ
ไม่รู้เลยเลยครับพี่
โลผมมีร้อยแท่งอะซื้อให้ผมร้อยแท่งเลย
เลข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 อะไรครับ เลขอะไรครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
อ๋อแต่ต้องซื้อให้พี่อาร์สองร้อยนะซื้อให้ผมแค่ร้อยเดียวพอ
เหี้ยเหนื่อยจังเลยเหี้ยมัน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 เหนื่อยจังวะเหนื่อยผิดปกติเลยนะวันนี้ ชีวิตเหมือนโชคชะตาไม่ค่อยเข้าข้างเราเลยเหี้ย
เหลืองเลื่องลือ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 ถ้วยด้วยถ้วย
อืม อืม
ค่าอะไรน้องเตียง
ด้วย
เอ้ย
ฮัลโหลครับ
ขาดเงินแสนหนึ่งกับเพชรร้อยหนึ่งครับพี่
ดีเนี่ย
ใส่หนึ่งในตัวไม่หมดเลยฮะ
เฮ้ย ค่า steel ingot อีกร้อยหนึ่งด้วยพี่
ค่าอะไร
ฮัลโหลพี่เราจะหาเพชรจากไหนอะ
ลุงค่อน
แป๊บนึงนะ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวเราเราตู้เกียว
ใจ
หาเพชรจากไหนอะ
มาเดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้อะไรนะ
อืมมีตังค์อยู่ล้านหนึ่งอะหาเพชรซื้อจากไหนมันมีคนขายปะ
ดูที่ดูที่คิ้วอะปลายคิ้วอะดูที่ปลายคิ้วอะ
พี่
มีมีไม่ไม่ต้องไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาให้
พี่ราม อ๋อโอเคเดี๋ยวเขามาเนาะโอเคพี่
ดูดู ดูดูที่ปลายคิ้วอะจอดูที่ปลายคิ้วอะ
หนึ่งขาดเพชรร้อยหนึ่งเหล็กร้อยหนึ่งไวเบสิบ
ดู หาเพชรก็คือดูที่ปลายคิ้วอะ
พี่อาเธอขาดเหล็กสองร้อยปะ
น่ะดูที่ปลายคิ้วแม่งน่ะ
เพชรร้อยหนึ่งอะแล้วก็ไวเบสิบเมตรอะ ไม่ได้กล่องเมื่อกี้เขาหมดเราต้องรอมาซดของเขาใหม่พรุ่งนี้ดีนะติดเย้ยดวงดีว่ะ
หาที่ปลายคิ้วอะ เพชรอะ หาที่ปลายคงปลายคิ้วอะไอ้เหี้ย
เออดีละเรียกอะไรน้อง
ขอสติลเออเลขหนึ่งสองห้าสองครับพี่
ขาดเลย steel อย่างเดียว
เออ หนึ่งสองห้าสองครับแล้วก็ขาดเพชรครับพี่แล้วเงิน ไม่เงินครบแล้วพี่ขาดเพชรครับพี่
ลั่นดิรออะไรอะ รออะไรลั่นดิมาเนี่ย
เชี่ย
เย่มาแล้วว่ะ
สัตว์ ไอ้เหี้ย ฟาช
ตึง เดี๋ยวดันมีดต่อน้องเดี๋ยวรอพี่เกตมาดัน
เฮีย
ว่าหัวกูเนี่ยแหละ
เย่เย่
ไม่ไม่ไม่ถือไว้เฉยพี่
คีคีดีจัดเลยครับอาร์ต
อันนี้เหรอพี่
เทนนิ่งอ่ะเออเหมือนพี่อ่ะ ส่วนน้อยบวกห้าเราอ่ะ เต็มหัว
พี่รามพี่โตเกียวอยู่ไหน
ดันมีดต่อดูชิเฮ้ยเดี๋ยวไปได้แอดดอปที่นู่นด้วยนั่นน่ะอีกสิบนาที
วัง
โทรบอกเขาก่อนดีกว่า
แล้ว ผมต้องเก็บบูปินไหมครับพี่
เก็บเดี๋ยวครับถ้าไม่เก็บ
เชี่ยว่ะมาเลยดิ คือขอบคุณนะพี่พี่พี่ได้มาให้ผมครับ
ตามพี่โตเกียวให้หน่อยได้ไหมครับ ตามพี่โตเกียวให้ผมหน่อยเลย
เขาอยู่ไหนอะพี่เขาอยู่ไหนอะนะครับเนี่ย ต้องหาพี่เขาก่อนครับ พี่เขาอยู่ไหนอะนะครับ โหลคุณคุณทำอะไรเนี่ย คุณ
มีคนขอว่ามีคนขอมาว่า story นี้ขอให้อาร์ต stream มาโจได้ปะน้อง run ให้หน่อยได้ปะน้องชาย
สองคนนะพี่
เออ stream เลยน้อง
ช่วงไหนอะพี่
มันลั่น ดึกๆเลย
แล้วพี่อะพี่ไม่เนี่ย
แม่เดี๋ยวพี่ พี่รอมองไงน้อง รอมองก็เฮียละ ถึงลั่นเลยน้องเทียพี่เอาให้
โอเคครับพี่
พี่เอาให้น้องชายศึกเนี้ย
อาเธอร์ส่งตรงจาก ยู เอฟ ตัวโหม่งไม้ในตำนานมาแล้วจ้า
โอ้ ยขอของ
ครับเฮ้ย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  พูดดีๆหน่อยนะมันพูดมัน มันต้องมีเลือดเนื้อนะถ้าผมถูกพูดแบบพูดไม่ค่อยดีอะ โหลคุณทำอะไรเนี่ยคุณ คุณ คุณ ไม่ใช่บัตรหรือ skin เลยดีกว่านะ ยืนแต่งตัวระหว่างรอ เฮ้ย ผ้าปิดปากเหรอโห โหคุณ ร่างนั้นนะผมไม่อยากจะพูดนะ คือ
จริงนะครับ อย่าไปหาบับแขนด้วนหมาวัดชันนะคูหน้าสิวอะไรนะครับ โคยถูหัวก็ไม่ได้ ตาเจเคสตัดดี้ระวังครับ
โอเคครับ
โกโตนจะเอาไหมเนี่ยยี่ห้าเนี่ย
โอเค
ลืมปะเนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเลยพี่
ไม่มึงเอา
เหี้ย
เอาเหรียญ
ฮะเขาด่าใครอ่ะ
โจมายัง มาแล้วน้อง พี่มาเสิร์ฟแล้ว
ไม่ขอแต่งแบบว่าน่ารักน่ารักคู่คุณโจด้วยครับ ได้ไหม ได้ไหมครับ ขอร่างเบสอ่ะโอ้โหโอ้โหหนักเลยนะ กูกลับไปร่างอาเธอร์ดีกว่า ถ้ากูกลับกลับไปร่างเบสอะชีวิตเนี้ยกูพอเลย เดี๋ยวเขาหาเอาเบียวอีกไอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เบียวกับร่างเดิมนี่หว่า หาเบียวอีกเอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวใช้อันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยขอตังค์พี่แจ็คเอา เดี๋ยวค่อยขอตังค์พี่แจ็คไอ้เปลี่ยนเอาครับ ขอใช้เนี่ยครับ
ครบแล้วโจได้มาละอาร์ต เหลือ
ใช่เหรอครับ
เหลือ ไอของในตัวมันครบละรอมาอาบน้ำเดี๋ยว ไปไอ้ดอกอาร์ตที่นู่นปะ
ไอ้ดอกนู่นเหรอครับ
ใช่ครับ ที่นี่ครับ
ได้ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
และอันนี้ผมต้องตีตีอะไรอีกไหมพี่หรือไม่ต้องครับ
มีเนี่ยมีต้องตีมาต้องตีกูหน่อยมา
เฮ้ย
พี่ราม
เดี๋ยวตีตีฉลาม
มาอาเธอร์ลองสคริปต์ไหมมาพี่มา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอาของมาให้ฉลามต้องรอกล่องตี
โอ้โหไม่น่าใส่เลย
พี่
ใส่ไหมเนี่ย
พี่ต้อง
ถอดเดี๋ยวเสี่ยวจัดเลย
น้องมันติด
วันนี้วันพุธมันก็มาช้าอีก
มันยังไม่ตีบูปากหลามใช่ปะ
ใช่ครับพี่ใช่ป่ะเธอยังไม่ตีอะ
ยังไม่ตีครับพี่
แล้วทำไมพี่ให้ไปเจ็ดสิบเมตรเองหมดแล้วหรอ
หมดแล้วหมดแล้วครับอันนี้ขึ้นมาแล้วพี่
คนนู้นน่ะได้ได้ไม้แล้วพี่ครบแล้วใบเบมีหมดแล้วขึ้นไม้หมดแล้วพี่สองคนเลยแต่ว่าแต่ว่าอาเธอร์ยังไม่มีฉลามไงพี่อยากให้น้องมันมีไว้
อ๋อโอเค
ติดตัวชุบ
แล้วได้เหรียญได้ไงเนี่ย
ดวง
โจเหลือ
โจให้มาอีกเจ็ดสิบกล่องครับตีติดครับ
อุ้ยเอาดี
ๆใช่โจมันเหลือ
ถ้างั้นเดี๋ยวตีบูปากหลามก่อนมีบูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หากล่องตีไว้ให้มาขึ้น
ได้ครับ
โอเคไหมแป๊บนึงนะ
รอเป็นไรเพื่อน
แล้วบัตรประกันอะไรพี่เจษ
บัตรประกันเดี๋ยวขอแก๊งครับมีบึ้มครับบัตรประกันชิว
ได้พี่ได้ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เขาบอกว่าเนี่ยรามรีแอคแจ็คลีเดียวอ่ะเพื่อน
เฮ้ยมึงโพสลองโพสหากล่องตีให้กูดูดิ
มี
เกม
ครับผม
บัตรประกันเดี๋ยว support พวกผมเลยนะครับพี่พี่ชาย
บัตรประกันเหรอ
ถ้าได้ตีนะผมสามคนนะพี่อาเธอร์โจแล้วผม
ไม่มีปัญหา
เออผมไม่ได้ดอก
ขอบคุณครับพี่ชาย
อุ้ย
ดีไว้ก่อนนะดีไว้ก่อนพี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีปัญหาโอเคครับ
อะไรครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ให้ผู้
เดี๋ยวให้ครับ
หรอพี่คิม
ผู้
ชิวน้องชาย
ผู้หญิง
เย่
เขาเรียกว่าฝากไว้เฉย
เออแจ็คแจ็คด้วยนะ
พี่โตเกียวครับตอนนี้ผมมีเหลืออยู่สี่สิบสี่กล่องแล้วครับพี่
โอเคสี่สี่ใช่ไหม
แล้วก็สตาร์เฟลยี่สิบสี่ครับ
แต่ได้ไม้แล้วใช่ไหมครับ
ได้ได้แล้วครับพี่ได้ครับได้ไม้แล้ว
นั่นก็ขาดอีกร้อยอ่ะก็ได้อยู่นะ
ไม่เผื่อติดสตาร์
เจ็ดแปดสี่
ให้ให้ตีเพิ่มไหมครับ
แนะนำฝั่งตรงข้ามคนที่มากลางไฟแล้วเจออาเธอร์เอาผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ
ฮะทำทำไมอ่ะ
เราต้องมีวอลว่ะอาเธอร์เดี๋ยววอลค่อยตีพรุ่งนี้ก็ได้
เลขเจ็ดแปดสี่นะพี่
ครับเสร็จแล้วเหรอ
ที่รับเดทเท่าไหร่กล่อง
ยังยังนิดยัง
ก็ผมหามาเป็ด
กูไม่มี อี เอ็กซ์ พี อีกโอ้
เอาไอ rate เท่าไหร่ครับ rate เท่าไหร่
มาลั่นจัดเลยโห
จะเอาเอา rate เท่าไหร่
มาโคตร
สองหมื่นสามมีปะ
เฮ้ยเฮีย
สอง
ขอโทษครับ
สามได้ไหม
เห็นปะ
ไปเบลหา อี พี ให้กูเลย
เท่าไหร่
ขอโทษทีครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ ขอโทษทีครับขอโทษทีครับ
ไม่มีใครขายหรอก
ขอโทษพี่ขอโทษครับ
ฮัลโหลครับ
โทรมารู้เลยเสียงใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
ดุกดิกไง
พี่พี่
เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนโหสวัสดีครับเพื่อนสายฟ้าสวัสดีครับเพื่อนสายฟ้าสวัสดีครับเพื่อน
ใช่ไหม
สวัสดีครับเพื่อนเย็ด
เบอร์สามห้าสอง
ใช่ใช่
อีกห้านาทีอันดับที่นู่นวะ
เมื่อกี้ผมได้ครับพี่ เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมตีท่าแต่ว่าท่ายังยังเยียวเมื่อกี้ตีหัวแตก
ยังยียังยี
ท่ายังยียาวเหรอ
เออยังยิงยาวเนี่ยกระเหย่งขย่ง
หกสาม
คุณโจคุณโจไปอาบน้ำนานเกินคุณโจ
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนสายฟ้าเฮ้ยสวัสดีครับไอ้กะสวัสดีครับเพื่อนเฮ้ยผมเรียกนายว่าไอ้กะนี่หว่าใช่ปะ เออสวัสดีครับไอ้กะสวัสดีครับเพื่อน
รับ อี เอ็กซ์ พี ครับ รับ อี เอ็กซ์ พี กล่องตีครับ